จะเป็นอย่างไรถ้าหากหนุ่มน้อยเด็กเนิร์ดที่ไม่ค่อยมีเพื่อนคบ เขาได้ไปพบกับวัตถุประหลาดที่จะทำให้เขากับเพื่อนอีกสองคนมีพลังพิเศษ ทั้งสามต่างฝึกฝนพลังช่วยเหลือกัน พวกเขาจะใช้พลังนั้นทำเรื่องราวสุดป่วนได้มากน้อยขนาดไหน ไปติดตามชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนรับชม ผมขอเก็บค่าตั๋วเป็นการกดไลค์คนละครั้ง เพื่อเป็นการสนับสนุนโรงสปอยหนังด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นมาที่แอนดรู เขานั้นเพิ่งได้กล้องถ่ายรูปมาใหม่ และดูเหมือนแอนดรูจะเห่อกล้องตัวนี้เอามาก เขาพกกล้องตัวนี้ไปทุกสถานที่ที่เขาเดินทางไป ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ผับ หรือแม้กระทั่งตอนเดินผ่านอันธพาลแถวบ้าน เขาก็ได้หยิบมันออกมาถ่าย จนเกือบโดนพวกนั้นไล่กระทืบ ต่อมาแมทเพื่อนรักและเป็นญาติห่างๆของเขา ได้มาชวนให้ไปเที่ยวงานปาร์ตี้ด้วยกัน ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่เคยถูกปิดไปแล้ว แต่พวกวัยรุ่นมักแอบไปเปิดมันเพื่อจัดงานปาร์ตี้อยู่เป็นประจำ พระเอกได้ตอบตกลงกับแมท แมทเลยบอกกับพระเอกไปว่าเขานั้นไม่ควรพกกล้องไปด้วย เพราะมันดูแปลกๆเมื่อคนอื่นมองมา แต่พระเอกก็ไม่ยอม ยังไงเขาก็จะพกกล้องติดตัวไปด้วย และเมื่อมาถึงงาน พระเอกก็ได้เดินตามแมทตลอดทั้งงาน ทำให้แมทเริ่มรำคาญเล็กน้อย และไล่ให้พระเอกไปกินเบียร์และเดินรอบๆดูบ้าง พระเอกก็เลยเดินถ่ายไปทั่ว เขาได้เผลอไปถ่ายแฟนสาวของพวกนักเลงในงาน เลยทำให้โดนทำร้ายเข้า เขานั้นได้รับบาดเจ็บ จึงได้ออกไปนั่งคนเดียวในสนามหญ้าตรงที่จอดรถ สตีฟได้เดินมาเห็นเข้า เขาเลยเข้ามาถามเพื่อยืมกล้องกับพระเอก เพื่อไปถ่ายอะไรบางอย่าง พระเอกได้รู้ว่าสตีฟคนดังคนนี้รู้จักกับแมทที่เป็นญาติของเขาก็เลยยอมคุยด้วย สตีฟได้ชวนพระเอกไปถ่ายรูปด้วยกัน ทั้งคู่เลยไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ตอนนี้ได้มาพบว่าแมทกำลังรออยู่ ตรงนี้เป็นพื้นที่กว้างแต่ก็มีหลุมลึกอยู่ตรงกลาง พวกเขาพากันลงไปในหลุมนั้น เลยทำให้พระเอกต้องตามลงไปด้วย พระเอกที่ตามลงมาก็เริ่มวิตก เขาได้ชวนสตีฟกับแมทกลับกัน แต่ทั้งสองยังอยากดูว่าข้างในหลุมนั้นมีอะไร แต่ไม่ทันไร ตอนนี้กล้องก็เริ่มใช้งานไม่ได้ เพราะเหมือนจะมีรังสีอะไรบางอย่างทำให้กล้องเบลอ แต่พระเอกก็ยังฝืนถ่ายต่อ ไม่ทันไรเลือดกำเดาของพวกเขาก็ได้พุ่งออกมาจากจมูก มันไหลออกมาเยอะมาก และภาพก็ได้ตัดไป ตอนนี้พวกเขาทั้งสามอยู่ด้วยกัน เหมือนว่าครั้งนี้พวกเขาทดสอบอะไรบางอย่างด้วยการเขวี้ยงลูกเบสบอลใส่หน้ากันไปมา แต่แล้วครั้งนี้พระเอกก็ได้เป็นคนที่โดนโยนใส่บ้าง ลูกเบสบอลที่ถูกขว้างมากลับหยุดตรงหน้า มันหล่นลงกับพื้น และเลือดกำเดาพระเอกก็ไหลออกมา เหมือนว่าพวกเขาจะมีพลังจิตที่สามารถควบคุมสิ่งของได้ ตอนนี้พวกเขาเริ่มควบคุมอะไรที่ซับซ้อนขึ้น อย่างเช่นการประกอบเลโก้ คนอื่นๆทำได้ไม่ค่อยดีนัก แต่พระเอกคนเดียวที่สามารถควบคุมพลังได้ละเอียดกว่าเพื่อน ตอนนี้พวกเขาได้กลับไปที่หลุมอีกครั้ง ก็พบว่ามันได้ถูกฝังไปหมดแล้ว และตำรวจก็ล้อมรอบสถานที่ตรงนั้นไว้แล้วด้วย สตีฟและพระเอกได้เดินทางกลับบ้านด้วยกัน พวกเขาทั้งสองเริ่มเปิดใจ เล่าเรื่องราวส่วนตัวให้กันและกันฟัง พวกเขาคุยเรื่องพ่อพระเอกที่เป็นนักดับเพลิงตกงาน ที่ชอบใช้ความรุนแรงกับพระเอก และแม่ของสตีฟที่ตอนนี้กำลังนอกใจพ่อของเขา ทั้งคู่ได้ระบายให้กันและกันฟัง ความสัมพันธ์สถานะเพื่อนของพวกเขาจึงเริ่มดีขึ้น วันต่อมาพระเอกที่ได้รู้สึกแย่กับพ่อเขา ก็ได้รับการปลอบประโลมใจจากแม่ที่กำลังป่วย แม่พระเอกที่คอยให้กำลังใจเขาอยู่เรื่อยๆ และพระเอกก็รักแม่ของเขามาก เหตุการณ์ได้ผ่านพ้นไป พระเอกที่ได้ไปโรงเรียน เขากับพวกทั้งสามได้เข้ามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของพลัง พวกเขาคุยกันว่าพลังพวกนี้มันก็เหมือนกับกล้ามเนื้อ ที่เรายิ่งใช้ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และสามารถยกอะไรที่มันหนักและซับซ้อนได้ดีขึ้น พูดเสร็จพวกเขาก็ได้ออกไปทดสอบพลังกัน ทั้งสามออกไปป่วนคนที่อยู่ในห้างด้วยการควบคุมตุ๊กตาหมีและผลักคนให้ล้ม หรือแม้กระทั่งเปิดกระโปรงสาวๆ ตอนนี้พวกเขาได้ลองอะไรใหม่ๆที่มันใหญ่ขึ้น สตีฟใช้พลังจิตในการขยับรถ และพวกเขาก็คอยเฝ้าดูตอนเจ้าของรถกลับมา และไม่เจอรถของเขา พวกเขาขำกับการตกใจของเธอ ดูเหมือนพลังจิตที่พวกเขาได้รับจะสร้างความสุขให้ทั้งสามเป็นอย่างมาก ต่อมาพวกเขาได้มาเจอเข้ากับรถที่พยายามบีบแตรไล่หลัง มันไม่ยอมแซง รถคันนี้บีบแตรไล่พวกเขา พระเอกเลยใช้พลังผลักรถให้หล่นลงข้างทาง พวกเขาทั้งสามตกใจกันอย่างมาก แต่ก็ได้จอดเพื่อลงไปช่วยรถที่แหกโค้งคันนั้น ตอนนี้พระเอกได้ถูกต่อว่าจากเพื่อนๆ และพวกเขาก็เริ่มตั้งกฎในการใช้พลังกัน ซึ่งกฎนั้นมีอยู่สามข้อ ข้อหนึ่ง ห้ามใช้ตอนโกรธ สอง ห้ามใช้กับผู้คน สาม ห้ามใช้ในที่สาธารณะ ในวันต่อมา สตีฟได้ค้นพบว่าพลังนี้สามารถควบคุมให้พวกเขาบินเหนือฟ้าได้ พระเอกกับแมทก็เลยได้ทดลองบินตามๆกัน และผลสุดท้ายพวกเขาก็บินกันและเริ่มชำนาญขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือก้อนเมฆ แต่แล้วสตีฟก็โดนเครื่องบินที่โผล่ออกมาจากเมฆชนเข้า พระเอกเข้าไปรับไว้ได้ ทำให้พวกเขาผ่านเหตุการณ์เสี่ยงตายมาด้วยกัน และความสัมพันธ์ของทั้งสามก็ดีขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาได้ชวนกันบินเพื่อไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ พระเอกได้เสนอว่าให้ไปเที่ยวกันที่ทิเบต แต่ตอนนี้แมทยังไม่ว่าง เพราะเขาจะไปจีบสาว พระเอกเลยชวนสตีฟไปเที่ยวในเมืองด้วยกัน ทั้งคู่คุยกันอย่างสนุกสนาน สตีฟได้ชวนพระเอกไปแสดงโชว์ในวันงานโรงเรียนของพรุ่งนี้ พระเอกที่ขี้อายในตอนแรกก็ได้บ่ายเบี่ยงไปเล็กน้อย แต่ก็ได้ตอบตกลงไป และแล้วก็ได้มาถึงวันงาน พระเอกได้ขึ้นโชว์กับสตีฟ ในตอนแรกที่พระเอกได้เริ่มแสดง เขานั้นเขินมากจนสะดุดล้มลงไปกับพื้น แต่แล้วเขาก็ได้ตัดสินใจใช้พลังจิตเพื่อช่วยในการโชว์ให้ราบรื่นขึ้น นักเรียนคนอื่นๆที่ได้ดูโชว์ต่างตะลึง และเริ่มยอมรับในตัวของพระเอก เมื่อโชว์เสร็จ พระเอกก็ได้เข้าร่วมงานปาร์ตี้ คนในงานต่างพากันต้อนรับเขาและชื่นชมกับโชว์ที่เขาได้แสดง ตอนนี้มีสาวผมแดงเข้ามาชวนพระเอกไปฉลองกันสองต่อสอง เดฟที่ยินดีกับเพื่อนที่ได้เปิดซิงเป็นครั้งแรก ก็เลยตามขึ้นไปถ่ายคลิปหน้าประตูห้อง แต่แล้วแม่สาวผมแดงก็ได้เปิดประตูและโวยวายออกมา หัวเธอนั้นเต็มไปด้วยอ้วกของพระเอกที่ตื่นเต้นกับการมีเซ็กเป็นครั้งแรก สตีฟได้เข้าไปในห้องและถามกับพระเอกด้วยความเป็นห่วง แต่พระเอกกลับโกรธและไล่สตีฟให้ไปไกลๆในวันต่อมาพระเอกที่กำลังนั่งเสียใจอยู่ในบ้านของตัวเอง ก็ได้โดนพ่อเข้ามาต่อว่าว่าในขณะที่แม่ของเขานั้นกำลังป่วย แต่เขานั้นกลับมีกล้องราคาเป็นหมื่นอยู่ในครอบครอง ทั้งสองทะเลาะกันจนพ่อของเขาเริ่มทำร้าย แต่ตอนนี้พระเอกที่มีพลังก็ไม่ยอมต่อไปอีกแล้ว เขาได้จับพ่อของเขาทุ่มลงกับพื้น และขู่ว่าจะฆ่าถ้าหากยังทำแบบนี้อีก พระเอกได้บินขึ้นไปบนฟ้าด้วยความโกรธ แต่แล้วสตีฟก็ได้ตามขึ้นมาเพื่อปลอบใจเขา ตอนนี้พระเอกไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ฟ้าที่กำลังร้องอยู่ก็ได้ผ่าลงมาที่สตีฟ ทำให้เขาได้ตายลงไป เหตุการณ์ก็ได้ผ่านไปในงานศพของสตีฟ แมทได้เข้ามาถามถึงเหตุการณ์ว่าพระเอกมีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าที่สตีฟได้ตายลงไป พวกเขาได้ทะเลาะกันและเหตุการณ์ก็แย่ลงขึ้นเรื่อยๆ พระเอกเลยบินหนีออกมา พระเอกได้มานั่งร้องไห้และขอโทษสตีฟ เขาพูดกับตัวเองว่าพลังนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปแล้ว และเขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ต่อมาตอนที่พระเอกมาถึงโรงเรียน ได้มีอันธพาลในโรงเรียนเข้ามากลั่นแกล้งพระเอก ในตอนนี้พระเอกไม่ยอมและใช้พลังจิตดึงฟันของมันออกมา เหมือนกับว่าเขาภูมิใจมากที่ได้ทำมันอย่างนั้น ตอนนี้พระเอกเริ่มคิดว่าเขานั้นมีพลังเหนือกว่าผู้อื่น และเป็นผู้ล่าที่เหนือสุดในห่วงโซ่อาหาร วันถัดไป พระเอกได้เข้ามาซื้อยาให้กับแม่ของเขา แต่เงินที่มีมันกลับไม่พอ และหมอก็พูดจากับเขาไม่ค่อยดีนัก พระเอกเลยตัดสินใจขโมยชุดนักดับเพลิงของพ่อเพื่อออกปล้นในตอนแรกเขาได้เข้าไปปล้นกับพวกอันธพาล เงินที่ได้มานั้นก็ยังไม่พอซื้อค่ายาอยู่ดี พระเอกเลยตัดสินใจไปปล้นกับร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน แต่แล้วเจ้าของร้านก็ได้ควักปืนลูกซองหวังที่จะยิงไปที่เขา พระเอกใช้พลังจิตปัดกระสุนออกไป เลยทำให้กระสุนนั้นไปโดนถังแก๊ส มันได้ระเบิดออกมาและโดนพระเอกทำให้เขาบาดเจ็บหนัก ตัดภาพมาที่ห้องพยาบาล พระเอกได้โดนควบคุมตัวจากตำรวจ และพ่อของเขาก็ได้เข้ามาขอเยี่ยม พ่อพระเอกร้องไห้และเริ่มตัดพ้อ เขาบอกกับพระเอกที่กำลังหลับไปว่าแม่ของแกได้ตายไปแล้วก็เพราะแกที่ออกไปทะเลถลายนอกบ้าน ทำให้พ่อต้องออกไปตามหาและไม่มีใครเฝ้าดูเธอ ตอนนี้จากความเสียใจกลายเป็นความโกรธ พ่อพระเอกได้ลุกขึ้นมาและชี้นิ้วต่อว่าพระเอกเสียหายหาย พระเอกได้รู้สึกตัวและระเบิดพลังออกมา ทำให้ห้องพยาบาลนั้นระเบิดแมทที่อยู่ในงานเลี้ยงกับแฟนได้สัมผัสด้วยพลังจิตและเห็นข่าว เลยพยายามขี่รถเพื่อไปช่วยเหลือพระเอก เขาได้มาถึงโรงพยาบาลก็พบว่าพระเอกโยนพ่อของตัวเองลงมาจากตึก แมทเลยได้เข้าไปรับเอาไว้ ตอนนี้พระเอกคลั่งหนักมาก เขาได้ใช้พลังจิตทำร้ายผู้คนและเริ่มป่วนเมือง แมทได้บินเข้าไปคุยเพื่อเกลี้ยกล่อม เขาได้ชวนพระเอกหนีไปอยู่ที่ห่างไกลผู้คน ตอนนี้พระเอกไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เขายกรถเมล์ขึ้นมาชนแมทและคิดจะทำร้ายผู้คน แมทเลยเข้ามาห้ามไว้ พวกเขาได้สู้กันสักระยะ พระเอกเผลอบินเข้าไปชนกับเสาไฟตอนนี้ตำรวจล้อมพระเอกเอาไว้หมดแล้ว และขอให้เขามอบตัว พระเอกก็ยิ่งไม่ฟังและใช้พลังจิตหยุดกระสุนเอาไว้ได้ เขาใช้พลังจิตมหาศาลทำร้ายคนที่อยู่รอบข้าง แมทเห็นอย่างนั้นจึงต้องจำใจควบคุมหอกที่รูปปั้นข้างหลังถือของพระเอกพุ่งเข้าแทงกลางหลัง และทำให้พระเอกได้ตายลงไปในที่สุด พระเอกที่เป็นเหมือนตัวร้ายได้ตายลงไปแล้ว ตำรวจเลยพุ่งเป้ามาที่แมท แมทเห็นท่าทางไม่ดีเลยได้บินหนีไป ภาพก็ตัดมาที่ภูเขาหิมะในทิเบต แมทได้คุยกับกล้องและบอกว่าในที่สุดเขาก็ได้มาถึงสถานที่ที่พวกเขาได้นัดกันไว้ แมทบอกกับกล้องที่ตั้งไว้ว่าเขาจะหาแหล่งที่มาของพลังให้เจอ เพื่อหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา และแมทก็ได้บอกลา เขาได้บินหนีไปอีกครั้ง และหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบในการสปอยหนัง ผมก็ฝากติดตามช่องเล็กๆช่องใหม่นี้ด้วยนะครับ